และตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดี
สวัสดี
า
ครับคุณอาครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณอาครับวันนี้จะมาถามเรื่องกอล์ฟอีกแล้วครับคุณอาอยากรู้ว่าวิธีการเล่นกอล์ฟกับลูกค้ากับการเล่นกอล์ฟกับเพื่อนเนี่ยต่างกันไหมครับเล่นกอล์ฟยังไงให้ได้ลูกค้ากับเล่นยังไงไม่ให้เสียเพื่อน
อุ๊ย
ก็จริงๆแล้วก็คล้ายกันนะครับทั้งลูกค้ากับเพื่อนก็คือเราเล่นกอล์ฟต้องมี กฎกติกามารยาท อย่างตำรากอล์ฟเนี่ยเรื่องของกติกาเนี่ยก็จะมีหน้าสักสี่ห้าหน้าแรกเนี่ยเป็นเรื่องของมารยาทว่าเล่นยังไงถึงจะเป็นนักกอล์ฟที่มารยาทดี
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมารยาทเนี่ยมีความสำคัญมากกว่ากฎกติกาซะด้วยซ้ำไปเพราะมารยาทมันสะท้อนว่าการฝึกการซ้อมการอบรมของเรานั้นเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่น เพื่อนร่วมก๊วนกำลังจะตีอย่างเงี้ยเราอย่าเคลื่อนไหวอย่าส่งเสียง
อ
เพื่อนร่วม
ืม
อืม
ก๊วนตีลูกเข้าไปในรัฟในป่าในหญ้าหนาหาลูกยากต้องแสดงน้ำใจไปช่วยหา
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ
ต้องต้องมีได้
เออใช่ผมเคยเห็นไทเกอร์แบบเวลาแบบกำลังขึ้นวงแล้วอะครับแล้ว
เออ
กำลังจะ downswing
เหมือนได้ยินได้ยินเสียงอะ
กดชัตเตอร์ก็มี
ปุ๊บแล้วเขาก็ เฮ้ย
หรอ
ใช่ใช่
ใช่มีเสียงนิดนึงก็เสียสมาธิเลย
ไม่ได้เลย อื
กอล์ฟจะเป็นเรื่องของสมาธิอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ม ค่ะ
ยิ่งถ้าหากเราเล่นกอล์ฟกับลูกค้าด้วยแล้ว ถ้าเรามารยาทไม่ดีลูกค้าบอกโอ้นี่ได้รับการอบรมที่แย่มาก
ครับ
ไม่ประทับใจแล้วแต่กับเพื่อนเนี่ยมันสบาย
ครับ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นเพื่อนเก่ายังไงก็ได้
ครับ
รู้จักนิสัยกันอยู่แล้ว
อ่า
กับเพื่อนนี่มีพนันไหมครับ
ใช่ไหมคะ ฮะ
เขาเรียกเดิมพันไม่เรียกพนัน
เดิมพันเดิมพัน
อ๋อ บ้ากันก็ใช้คำนั้น
เคยเห็นไงเขาแบบมีเดิมพันมันจะได้สนุกในการเล่นมากขึ้น
คือกอล์ฟของคนไทยเนี่ยผมว่า
อ่า
เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นักกอล์ฟที่เล่นเนี่ยจะต้องมีเดิมพันทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่การพนันแต่ว่าเป็นการทำให้เกมกอล์ฟมันเข้มข้นขึ้น อย่างผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยเดิมพันทุกครั้งยี่สิบบาท
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ยี่สิบบาทมันไม่ไม่ได้มากอะไร
ค่ะ
แต่ว่ามันมีความหมายทางใจคนแพ้มันช้ำใจมันแค้นใจ
อ่า
เอาไว้คราวหน้าเดือนหน้าอาทิตย์หน้าแก้ตัวใหม่
อืม
อ่าให้มันมีรสชาติมากขึ้นเท่านั้นเองใช่
อืม
คือเดิมพันจริงๆแล้วถ้าหากว่าคนเล่นแบบเป็นนักพนันก็เป็นเรื่องการพนันไป
ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แต่คนเล่นเดิมพันยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทเนี่ยเป็นการเพิ่มรสชาติเป็นผงชูรสของเกมกอล์ฟและที่สำคัญก็คือต้อง อย่าล้มมวยถ้าหากว่าคู่ต่อสู้เป็นคนที่จริงจังกับเกมกอล์ฟไม่ต้องต้องการแพ้ชนะด้วยฝีมือ
ค่ะ
ครับ
อย่าไปล้มมวยพอเห็นชนะแล้วเราตีตกน้ำตีเข้าป่าให้เราแพ้อย่างเงี้ย บางทีเขาก็ไม่ชอบ ถือว่าไม่ให้เกียรติเขา
อ๋อ
สู้กันสู้กันด้วย สุดฝีมือไปเลย
คืออย่าอ่อนข้อให้ไม่ชอบบางคนไม่ชอบแบบนี้
อืม
การแต่งกายก็สำคัญ
ค่ะ
ครับ
การแต่งกายถ้าหากว่าเราไปเล่นสนามชั้นดีเนี่ยสนาม private club สนามสำหรับสมาชิกและแขกของสมาชิกเท่านั้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็บอกให้แต่งตัวตามราคาของค่ากรีนฟรี
โอ้โห
โอ้ ขาสั้นไม่ได้
ขาสั้นได้แต่แต่งตัวให้มันแมทช์กันให้มันดูดี
อ๋อครับ
คุณอาแล้วอย่างแบบบางทีอย่างเงี้ยไปตีกอล์ฟอะเราก็จะเห็นแบบว่าสาวๆที่เขาไปตีบางทีเขาแต่งตัวแบบโหแบบเต็มที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเต็มยศอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพที่น่ามองไหมคะคุณอาเวลาคุณอาไปเจอตามสนามกอล์ฟอย่างเงี้ย
ผมก็ได้แต่มองแวบๆไม่กล้ามองนาน
ทำไมอะคะ
มันมันตื่นเต้น
มีผลกับสมาธิของการตี
ไม่ไม่มีผลต่อการตีเหรอคะ
ครับ
พูดเล่น <laughs> ก็มันก็ทำให้มันมีสีสันอย่างเดียเงี้ยเดียไปเล่นกอล์ฟเนี่ยใครก็ต้องมองแต่งอะไรใครก็มอง
โอ้โห หนูกลัวทำเขาเสียสมาธิอะค่ะคุณอา
เหมือนกันก็เหมือนกัน
ครับ
การไปเล่นกอล์ฟเนี่ยทั้งแคดดี้ทั้งสาวนี่มองทั้งนั้นน่ะนักกอล์ฟก็ชอบ
โห ผมครับผม มองว่าไอ้นี่ใครวะมาทำไม
<laughs> มองว่าหล่อ
ครับอันนี้ก็ถือถือว่าเป็นสิ่งความรู้อีกหนึ่งความรู้เนาะที่คุณอาได้มาฝากพวกเรากันเป็นเรื่องของมารยาทในการเล่นกอล์ฟแล้วก็เป็นเรื่องของการดูว่าตีกับใครควรใช้มารยาทแบบไหนตีกับใครควรตีด้วยลักษณะไหน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช
นะครับผ่มก็แตกต่างกันไป
ดี เนาะถือว่าเป็นความรู้ที่ดีคือแบบอ่ะเราได้ถูกกฎกติกาถูกมารยาทแต่ก็ได้ความสนุกสนานในการตีในการเล่นเกมหรือว่าเล่นกีฬาอะไรแบบนี้ควบคู่กันไปด้วย
ใช่ครับ
หัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อนกับลูกค้ากับคู่ค้ากับใครก็ตามแต่อย่าโกงโดยเด็ดขาด
ใช่ครับ อืม
เพราะกอล์ฟเนี่ยไม่มีกรรมการตามติดเราไป
ค่ะ
เราเป็นผู้เล่นด้วยเป็นกรรมการด้วยในตัวเองอย่าโกงถ้าโกงกอล์ฟได้เนี่ยอะไรก็โกงได้
ครับ
โอ้เพราะมันง่ายที่สุดใช่ไหม
อ่า เยี่ยมมาก
ใช่ใช่ใช่
คะ โอเคแหมวันนี้ได้ความรู้ดีมากจากคุณอาขอบคุณคุณอาพิษณุมากๆค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับแล้ววันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดแห่งนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ